การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดชิงชนะเลิศจะลงแข่งขันกันในค่ำคืนวันนี้นะครับลิเวอร์พูลจะเจอกับเรอัลมาดริดแน่นอนครับว่าเหตุผลของฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยคงมีหลายคนที่ได้พูดถึงไปแล้วนะครับว่าเอ๊ะมันจะมีเหตุผลอะไรบ้างที่จะคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ได้ แต่ว่าในฝากฝั่งของเรอัลมาดริดเองเนี่ยครับอาจจะไม่ได้มีเยอะมากนัก วันนี้ครับเกมเองละเลงข่าวนะครับจะลองมาเจาะลึกดูว่า สี่ เหตุผลที่มาดริดอาจกลายเป็นเจ้ายุโรปอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนั้นมีอะไรบ้าง ติดตามไปพร้อมๆกันกับเกมเองละเลงข่าวครับ
วันนี้มาร่วมเป็นคนพลังกีฬากับพวกเรากับเสื้อดูกี้ Everyday ราคาไม่แพง สามร้อยห้าสิบ บาท ไม่ขาดไม่เกินเชิญอุดหนุนได้ที่ ไลน์ Shop นะจ๊ะ อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันไม่ขาดปากนะครับหลังจากที่รอบรองชนะเลิศเรอัลมาดริดนั้นปลดล็อก skill แห่งปาฏิหาริย์ในการโกงความตาย จนสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ หกต่อ ห้า และผ่านเข้ามาเจอกับลิเวอร์พูลในรอบชิงชนะเลิศที่ลงทำการแข่งขันกันในค่ำคืนวันนี้ครับนี่ถือเป็นการรีแมตช์นัดชิงปี สองพันสิบแปด ครับและแม้ว่าทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยจะพกความแค้นฝังหุ่นมาใส่เต็มสูบเพราะอยากจะล้างตาความพ่ายแพ้เมื่อ สี่ ปีก่อนในรอบชิงชนะเลิศที่กรุงเคียฟนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับอย่าลืมว่าในรายการนี้เนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่ออยู่นะครับเป็นหนึ่งในทีมที่คว้าแชมป์ได้เยอะมากๆและนี่คือ สี่ เหตุผลครับที่ทัพราชันชุดขาวอาจผงาดครองเจ้ายุโรปได้สำเร็จอีกครั้งครับเหตุผลแรกเลยครับขุมกำลังที่ไม่เป็นสองรองใครครับแม้ว่าขุมกำลังของลิเวอร์พูลในตอนนี้เนี่ยนะครับจะถือเป็นหนึ่งในชุดที่แข็งแกร่งและก็ครบเครื่องมากที่สุดชุดหนึ่งในประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลแต่ต้องยอมรับนะครับว่า line-up ของเรอัลมาดริดชุดนี้เนี่ยยังไงก็ถือเป็นตัวท็อปเบอร์ต้นๆของยุโรปในยุคปัจจุบันเช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นกองกลางอย่างลูก้าโมดริชโทนี่โครสคาเซมิโร่ที่แม้อายุรวมกันเนี่ยจะปาไปเกือบร้อยปีแล้วนะครับแต่ว่าพละกำลังของพวกเขาเนี่ยยังดูดีไม่มีแผ่วเลยโดยเฉพาะกับลูก้าโมดริชครับที่ยังคงวิ่งสู้ฟัดได้ไม่แพ้พวกมิดฟิลด์ดาวรุ่งเลยทีเดียวนะครับและจากการลงเล่น สิบสอง นัดครับโมดริชวิ่งไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่จุดศูนย์สาม กิโลเมตร คิดเป็นค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าจุดห้าหนึ่ง กิโลเมตรต่อหนึ่งแมตช์นะครับฟังดูนี่นะครับยังไงก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่นักเตะอายุ สามสิบหก ปีเขาทำกันเป็นเรื่องปกติในทุกๆเกมเลยไหนจะเป็นการประสานงานที่เข้าขาแล้วก็แบ่งบทบาทกับโครสและคาเซมิโร่ได้อย่างลงตัวมากๆนะครับและในด้านของค่าเฉลี่ยความแม่นยำในการจ่ายบอลทั้งสั้นและยาวต่อ เก้าสิบ นาทีเนี่ยทั้งโครสและก็โมดริชต่างก็ติดอันดับเป็นตัวท็อปของโลกมาตลอดหลายปีให้หลังครับรวมถึงคาเซมิโร่ที่แม้สถิติในการจ่ายบอลบางส่วนเนี่ยอาจจะยังเป็นรองรวมถึงเข้าแท็กเกิลคู่แข่งสำเร็จมากที่สุดของสโมสรเป็นประจำอยู่แล้วในช่วงหลังนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยก็ไม่น่าแปลกใจครับที่เมื่อทั้งสามคนลงเล่นพร้อมกันแผงกองกลางของมาดริดจึงมักจะเป็นฝ่ายครองเกมข่มฝ่ายตรงข้ามได้อยู่เสมอนะครับและกลายเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนี่คือหนึ่งใน trio มิดฟิลด์ที่ทั้งวงการลูกหนังให้การยอมรับในปัจจุบันครับนอกจากนั้นครับความอันตรายในแดนหน้ายังถือเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ยากที่จะหากองหลังทีมไหนมาต่อกรกับมาดริดได้อย่างอยู่หมัดทั้งความวูบวาบเร็วแรงทะลุนรกของเวนิซิอุสจูเนียร์เจ้าของสถิติการเลี้ยงผ่านสำเร็จต่อ เก้าสิบ นาทีมากที่สุดในทีมรวมถึงมีค่าเฉลี่ยการสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมมากที่สุดซึ่งจับคู่กันกับอาวุธหนักอย่างเบนเซม่า ยอดกองหน้าฟอร์มูล่าวันที่ฤดูกาลนี้ครับเข้าโหมดร่างทองแบบไม่แบ่งใครยิงเลยนะครับยิงไปคนเดียวแล้วเนี่ยรวมทุกรายการ สี่สิบสี่ ประตู เป็นผู้นำดาวซัลโวทั้งของทีม ทั้งของลาลิกาสเปนและของแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับรวมถึงยังครองสถิติในทุกๆแง่มุมเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยในการทำประตู และสร้างสรรค์โอกาสการยิงให้กับทีม มากไปกว่านั้นนะครับหลังจบเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบรองชนะเลิศตัวเบนเซม่าเองเนี่ยนะครับก็เพิ่งทำสถิติยิงในรอบน็อกเอาท์ไปแล้วถึง สิบ ประตู ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดเทียบเท่ากับคริสเตียโน Ronaldo อีกทั้งยังมีลุ้นทำลายสถิตินี้ในนัดชิงอีกด้วยนะครับถึงตรงนี้เนี่ยคงไม่น่าแปลกใจแล้วครับว่าทำไมเบนเซม่าถึงกลายเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่คว้าบัลลงดอร์ในครั้งหน้า และนอกจากดูโอคู่นี้ครับยังมีเฟเดริโก บาเบเดที่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเติมเต็มความสดใหม่และระเบียบวินัยในการเล่นของพื้นที่แดนบนได้อย่างแนบเนียน รวมถึงโรดิโกเองเนี่ยก็พร้อมจะเป็นอาวุธลับไพ่ตายให้กับเรอัลมาดริดได้อยู่ตลอดเวลาครับประเด็นถัดมาประเด็นที่สองครับเมื่อนักเตะพร้อมแล้วเนี่ยโค้ชก็ต้องพร้อมด้วยครับและชายคนนี้ที่ชื่อคาร์โล อันเชลอตติเนี่ยนะครับถือเป็นอาวุธหลักของเรอัลมาดริดเลยนี่คือหนึ่งในบรมกุนซือชาวอิตาเลียนที่จะถูกพูดถึงในโลกลูกหนังไปอีกนานนะครับเพราะจากผลงานในรอบรองชนะเลิศที่เอาชนะแมนซิตี้ของเป๊ปมาได้คาร์โล อันเชลอตติกลายเป็นผู้จัดการทีมที่สามารถพาทีมเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศของทั่วยุโรปได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ตลอดกาลนะครับนับรวมตั้งแต่สมัยที่ยังใช้ชื่อรายการนี้ว่ายูโรเปียนคัพโดยอันเชลอตติครับพาทีมเข้าชิงไปแล้วทั้งหมด ห้า ครั้งแบ่งเป็นกับเอซีมิลาน สาม ครั้งครับในปี สองพันสาม สองพันห้า และ สองพันเจ็ด ส่วนกับเรอัลมาดริดนั้นทำได้ สอง ครั้งครับในปี สองพันสิบสี่ และฤดูกาลปัจจุบันสถิติตรงนี้ของอันเชลอตตินะครับมากกว่ามิเกล มุนยอส มาเซโล ลิปปี้ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและเจอร์เกน คล็อปครับที่ตอนนี้หยุดสถิติไว้อยู่ที่ สี่ ครั้งด้วยกันทั้งหมดครับที่สำคัญนะครับอันเช่ยังเป็นผู้จัดการทีมที่พาทีมคว้าแชมป์ได้ถึง สาม ครั้งในปี สองพันสาม สองพันเจ็ด และ สองพันสิบสี่ ครับซึ่งถือว่ามากที่สุดจากบรรดาผู้จัดการทีมทั้งหมดอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันเชลอตติเนี่ยยังไงก็ถือเป็นชายที่ถูกโฉลกกับเวทียุโรปมากๆไม่แพ้ต้นสังกัดของเขาอย่างเรอัลมาดริดเลยนะครับประเด็นที่สามครับโมเมนตัมหลายๆอย่างดูเข้าทางเอาซะมากๆจะบอกว่าเรอัลมาดริดเป็นทีมที่โชคชะตาดูปูทางให้เป็นแชมป์ยุโรปอีกครั้งในปีนี้ก็คงไม่เวอร์เกินไปนะครับเพราะปาฏิหาริย์ทำงานในการช่วยเหลือให้ทัพราชันชุดขาวนั้นโกงความตายเข้ารอบมาได้บ่อยซะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นกับปารีสแซงต์แชร์แมงเชลซีหรือแมนซิตี้เหล่ายอดทีมที่ทุ่มเงินถึงเงินถังครับแถมเต็มไปด้วยสตาร์คนดังคับคั่งเรียกว่าผัดเวรกันมาลองดีไปกี่รอบเนี่ยนะครับสุดท้ายก็กลายเป็นโดนพลพรรคราชันชุดขาวเนี่ยเชือดเฉือนเอาชนะไปแบบฆ่ายังไงก็ไม่ตายในทุกๆครั้งและนอกจากโชคชะตาที่ดูเข้าข้างสโมสรแล้วเนี่ยยังดูเข้าข้างนักเตะหลายๆคนเป็นพิเศษด้วยนะครับโดยเฉพาะกับเบนเซม่าที่ฟอร์มฮอตไม่พอครับยังตีบวก stat ในเรื่องโชคลางมาแบบเต็มร้อยเลยและกลายเป็นฮีโร่ในการพาทีมพลิกเข้ารอบมาแล้วสามครั้งสามหนหรือแม้กระทั่งการยิงยื้อชีวิตในช่วงท้ายเกมอย่างเจ็บแสบของโรดริโก้ที่ทำกับเชลซีและแมนซิตี้ก่อนจะเป็นเบนเซม่าคนดีคนเดิมที่มายิงแซงตอนจบจนแทบจะกลายเป็นการฉายหนังม้วนเดิมวนซ้ำไปซ้ำมานะครับและหากการคว้าแชมป์เนี่ยแบ่งเป็นฝีมือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรื่องของโชคชะตาครับซึ่งจาก story ทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เหมือนกำลังจะบอกกับเราไกลๆว่าโชคชะตาเนี่ยมีมากถึง สิบสี่ เปอร์เซ็นต์ ที่เข้าไปอยู่ข้างฝั่งมาดริดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่เหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับลิเวอร์พูลคือ story มันดูแบบพลิกผันมาก แล้วเส้นทางต่างๆเนี่ยโอ้โหมันมันเต็มไปด้วยความสามารถ มันเต็มไปด้วยเรื่องที่มันมีการ lucky in game ด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามาดริดนั้นเป็นทีมที่พร้อมทั้งในแง่ของศักยภาพ และเรื่องของโชคเนี่ยก็มีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆครับ ประเด็นสุดท้ายครับ นี่คือสถิติที่สวยหรูดั่งเทพนิยายเลยครับ การเข้าชิงในครั้งนี้ถือเป็นการเข้าชิงชนะเลิศรายการบอลยุโรปเป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ของสโมสรแล้วนะครับ โดยนับตั้งแต่รายการนี้เปลี่ยนชื่อจากยูโรเปียนคัพมาเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรอัลมาดริดยังไม่เคยแพ้ใครในนัดชิงชนะเลิศเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะไม่ว่าจะเป็นนัดชิงชนะเลิศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปี สองพัน สองพันสอง สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด และ สองพันสิบแปด เรอัลมาดริดนั้นสร้างเรื่องราวของตัวเองไว้ด้วยการจบเกมในฐานะเจ้าแห่งยุโรปได้สำเร็จทุกๆครั้งครับ ซึ่งถ้าหากรอบนี้ทำได้อีกเนี่ยก็จะกลายเป็นเส้นทางสู่แชมป์ยุโรปสมัยที่ สิบสี่ ที่สมบูรณ์แบบในหลายๆแง่มุมเลยนะครับ แต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าสถิติที่สวยหรูเหล่านี้มันไม่มีทางคงอยู่ได้ตลอดไป เพราะคู่แข่งในรอบนี้ของเขาเนี่ยดันเป็นลิเวอร์พูลครับ ทีมล่าสุดที่เคยเอาชนะราชันชุดขาวในถ้วยยุโรปเมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีก่อน ในนัดชิงชนะเลิศยูโรเปียนคัพปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ที่สำคัญนะครับ ยังเคยเป็นทีมที่สำแดงปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูลในปี สองพันห้า เพื่อสร้างความด่างพร้อยในการพาทีมเข้าชิงของอันเชลติมาแล้ว และการที่ฝั่งหงแดงยังคงมีขุมกำลังหลายคนซึ่งเก็บงำความแค้นจากปี สองพันสิบแปด เตรียมมาใส่เต็มในนัดชิงรอบนี้ ยังไงคู่นี้เนี่ยก็น่าจะเป็นคู่ปรับฟ้าประทานที่จะมาลงเล่นรีแมตช์กันได้อย่างสมน้ำสมเนื้อและน่าดูชมมากๆ ต้องบอกแบบนี้ครับทุกๆคนครับ ยังไงคืนนี้เนี่ยต้องรอติดตามครับว่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่เนี่ยจะกลายเป็นทีมสีขาวหรือทีมสีแดงกันแน่ค่ำคืนวันนี้ได้รู้กันแน่นอนครับ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องราวของนัดชิงชนะเลิศ ยู ซี แอล กันบ้าง ลองคอมเมนต์กันมานะครับ รักใครเชียร์ใครชอบใครพิมพ์เข้ามาได้เลยฮะ เดี๋ยวไปตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ วันนี้เกมเองลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เกมเอง เกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับ ไปละ สวัสดีครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ